สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ 2/2568 ไปรับชมกันเลยค่ะ
วันพฤหัสบดีที่ 6 มีนาคม 2568 เวลา 9:30 น.นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ 2/2568 ณ ห้องประชุมส.นิคมจันทรวิฑูรย์ ชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีเรือเอกสาโรจน์ คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นกรรมการและเลขานุการ มีกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบรายชื่ออนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง อนุกรรมการฝ่ายลูกจ้าง และรายชื่อสำรอง ฝ่ายนายจ้าง และฝ่ายลูกจ้าง ในคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจ คณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ และคณะอนุกรรมการสร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ในรัฐวิสาหกิจ ทั้งนี้ฝ่ายเลขานุการจะได้เสนอคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อให้ประธานกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ลงนามต่อไป
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่เว็บไซต์และ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ